สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ <laughs> พบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับ
หัวเราะอะไร
วงปลาคาร์พเต็มบ้าน
ปลาคาร์พเต็มบ้านนะครับ
เอ๊ะแต่ทำไมวันนี้พิธีกรเราหน้าตาแปลก
พิธีกรวันนี้เขาไปร้องเพลงนะครับ
ๆ ขึ้นแท่นเป็นนักร้องไปแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
หรือแค่คนเดียวที่ยังไม่ได้ขึ้นแท่น
คนนี้ไงครับ เหลือใครครับ เหลือคุณณภัทรนะครับที่ไม่ได้ขึ้น
<laughs> ร้องไม่เป็นนะไม่ต้องสงสัย
อ๋อ ครับ
เอาละครับคุณชื่ออะไรครับ เป็นนักร้องแล้วก็เป็นพิธีกรจำชื่อไม่ได้ไง
ชื่อไม่ได้เหรอครับ ต่อเลยครับต่อกันเลยครับต่อเลยครับ
อ่า
ไร้สาระนะครับตรง มาต่อครับ
<laughs> สำหรับวันนี้นะครับ นักร้องของเราจะมาร้องเพลง
คิดมากครับ
คิดมากเอ๊ะร้องยังไงครับ
ของใครครับ บอกกับฉันได้ไหม
โอ
ว่ามั้นเป็นความจริงหรือว่าฉันคิด
ทำไมไม่ร้องเองอะคะ
<laughs> อ้าวพอ นักร้องงอน
เราไม่พอครับเราไม่พอครับเราเดี๋ยวเราร้องงอนนะมันไม่ร้องอะไรอย่างนี้
ของคุณปามี่นะครับ ต้องขอบคุณทาง GMM GRAMMY ด้วย
ใช่ครับ ครับ
อ่า
ที่ผ่านมาไม่ขอบคุณ
ต่อไปนะครับเป็นผู้สนับสนุนนะครับ อะไรนะครับเครื่องคิดเลขชาร์ป
คิดตรงคิดถูกต้องเครื่องคิดเลขชาร์ป
คิดไวครับใช่แล้ว
ต่อไปนะครับหมากฝรั่ง Five Perth รสสีเหลือง อร่อยมากครับ อันนี้เป็นของ
เหม็นมากครับเหม็นมากไม่อยากกินเลย
ขวัญวันเกิดจากคุณธนชชาสกุลแสงเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับยังไม่ได้กิน
จริงๆครับ ถูกต้องนะครับ <laughs>
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นแล้ว เราไปพบกับนักร้องหน้าเก่าแต่เปลี่ยนหน้าที่ใหม่ได้เลยณบัดนี้ครับ
เย้ อุ้ย
บอกกับฉันได้ไหม
ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดมา ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ใจเธอในคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกัน
ว่าเธอไม่ได้ใช่ไหม
อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน
ไหน
ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญา
ว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันเสียใจ
ก็ความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันของเรามีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช
ใช่ห่รือเปล่า
หรือเปล่า ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญา
ว่าจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ
ว่าความรักของเรายังดีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
จบแล้วเย้
<laughs>